สวัสดีครับพี่ปีนะครับมาดู TFEX กัน ไม่ค่อยจะไปไหนเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่วันนะครับ เออ เหมือน ฟอร์มตัวเอง <laughs> นะครับเหมือนฟอร์มตัวเองมันก็น่าสนใจนะฮะ เออ มันก็น่าสนใจว่าเอ้ย ท่าทางแบบนี้นะครับ มันจะหลุดเบรกไหมชุดนี้นะครับอ่า เรียกว่าไปเรื่อยๆไปนิดๆขยับทีละหน่อย <laughs> ขยับทีละหน่อย มาดูกันครับ ชึบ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 เราเห็นอะไรนะครับ อะในสามวันเนี้ยนะครับในสามวันเนี้ย อ่า โลใหม่ไม่มี อะโลใหม่ไม่มี นะครับหมายความว่า ต่ำกว่า716แล้วไม่มี อ่านะครับอ่าแล้วก็ทยอยมีไฮที่สูงขึ้นไปนะครับ ทยอยมีไฮนะครับถ้าเราดูแบบนี้นะครับมันก็ยังมีโอกาสขึ้นนะขึ้นด้วยแท่งแดง <laughs> ขึ้นด้วยแท่งแดงนะครับเออเป็นอย่างเงี้ยนะฮะขึ้นด้วยแท่งแดง อ่าทีนี้เราก็มาดูว่าอ่าราคาไหนนะครับ ที่ฝั่ง short นะครับกับฝั่ง long เขาสู้กันน่าสนุกสนาน นะครับอันนี้เรารู้สึกว่าฝั่ง long มันลดลงนะ นะครับอ่ามันลดลงนะครับ อ่าตอนนี้เขามีอยู่570,000นะครับมารุมมาตุ้มกันแถวนี้นะครับ570,000นะครับ อ่าโซนนะครับอ่า728.8นะครับโซนนี้เขาก็ ละเลงกันอยู่ที่นะฮะ อ่า ห้าแสนสี่ นะครับห้าแสนสี่ นะครับแล้วก็บริเวณนะครับจากเจ็ดสองแปดมาเจ็ดหนึ่งหกนะครับโซนนี้ก็ละเลงกันด้วยสี่แสนสามนะครับกับสี่แสนสี่ นะครับถ้ารวมฝั่งนี้มานะครับก็อ่าจะเยอะกว่านะครับจะเยอะฝั่งฝั่งรองนะครับแต่ TFEX ขึ้น <laughs> เออเออเอาสินะครับเอาสินะฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าหลุดนะครับอ่า VWAP มาด้วยความมันเล็กนะครับเราตีเส้นเจ็ดสองสามไว้ นะครับ อ่าตอนนี้มันก็ มาติดเจ็ดสองสามจุดหกนะครับเอ๊ะเมื่อวานมันเจ็ดสองหนึ่งหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับอาจจะเป็นเจ็ดสองหนึ่งนะครับอ่าโทษทีโทษทีนะครับอ่าเจ็ดสองหนึ่งนะครับ มีแว็บเมื่อวานนะครับแล้วมันก็สูงกว่านะครับสูงกว่าเจ็ดสองหนึ่งซึ่งก็ ทิศทางนะครับ ราคาปิดมาอยู่แค่เจ็ดสองสามนะครับแต่ก็ไม่มีโลกว่านี้นะครับซึ่งเรารู้สึกว่าอะ โอเคนะครับมันอาจจะชอบขึ้นแท่งแดงก็ได้นะนะครับ <laughs> อะแดงหนึ่งแท่งเขียวหนึ่งแท่งแดงหนึ่งแท่งอะพรุ่งนี้ดาวเขียว <laughs> ไม่เอาตำราเลย ไม่เอาตำราอันนี้กาวล้วนๆเลยนะครับเออแล้วก็มองเฮ้ยมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับ การที่มี low นะครับ ที่แบบ ไม่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เล็ก ๆ น้อยๆ เราก็ต้องสังเกตดูนะครับ ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วน VWAP นะครับ ก็คงยังใช้ 721 นะครับนะฮะเพราะมันใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ใช้ 721 ในการสังเกตนะครับ ถ้าหลุด 721 นะครับ หลุดชึบนะครับโอกาสที่จะมีคนซ้ำก็เยอะ นะครับโอกาสที่จะมีคนซ้ำก็เยอะ มันเหมือนดึงเบรกมือ <laughs> มันจะ diff หน่อยนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ผมเองแอบมองขึ้นอีกนิดนึง นะครับอีกนิดนึงดูซิว่ามันจะสู้โซนนี้ได้ไหม นะครับนะแต่ว่าเขาก็ซื้อกันเยอะนะครับฝั่ง short S กันเยอะมากนะครับ ฝั่งซื้อเองนะครับ ฝั่ง L กลับหายลง นะครับนะครับเมื่อวานยังเท่าเท่ากันอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็หายลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ฝั่ง short นะครับมีคนติด short อยู่ข้างล่างก็เริ่มทยอยแคบลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เห็นแบบนี้นะครับนะครับ volume ไฟแบบนี้นะครับ ก็ ยื้อแย่ง <laughs> น่าจะเป็นโซน sideway นะครับ ยื้อแย่งความได้เปรียบกันนะครับ แต่ถ้าสมมติมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นด้วยแดงหรือขึ้นด้วยเขียวก็แล้วแต่ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลุ้นมากเลยนะครับนะฮะเพราะว่าฝั่ง short นะครับ มันก็จะหายไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้โอกาสที่ จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ผมก็ไปแอบดู indicator หลายตัวที่เป็นโมเมนตัมนะครับปรากฏว่าโมเมนตัมมันก็บอกเฮ้ย มัน ขึ้นมาสักตั้งแต่วันนี้เนาะ นะครับตั้งแต่ไอ้แท่งนี้ดันกลับขึ้นมารู้สึกว่าแท่งนี้เลย เนี่ยประมาณแท่งนี้ครับโมเมนตัมนะฮะ โมเมนตัมมันชี้ขึ้นแหละนะครับแล้วมันก็ขึ้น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 นะฮะขึ้นมา สามสองหนึ่งสองสามสามแท่งนะครับ ไม่ลงไม่มี low นะครับ เพราะนั้นเนี่ยโมเมนตัมมันให้ขึ้นนะครับ แล้วก็ volume profile ยังให้ลงนะฮะ มันสวนกันนะครับนะแรงซื้อฝั่ง S เยอะกว่านะครับเป็นอาจจะเป็นภาพรวมที่งงๆหน่อยนะครับ แต่ก็สู้กันสนุกดีนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับฝั่ง long นะครับ ต้องไม่ประมาทนะฮะ721ต้องไม่หลุดนะครับ721 VWAP ของวันนี้นะครับ ต้องไม่หลุด ถ้ามันหลุดขึ้นมานะครับสิ่งที่เกิดนะฮะ คือมันมี gap อยู่ไงไม่น้อยครับพี่มี gap อยู่นะครับ การที่ไม่มี high นะครับ ที่สูงกว่า high เดิมนะเนี่ยผมมองตรงนี้นะ high ก่อนหน้า แต่ว่ามันมี low นะ มี low ต่ำกว่า low เดิม นะครับต่ำไปเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ break high ขึ้นไปข้างบน ไม่ค่อยๆดันไปนะครับ มันก็จะกลายโดนรวบ กลับมานะครับ คือคนจะนึกเหมือนกันอ้าวถ้าไม่ผ่านใช่ไหมก็ short เลยนะครับ แล้วมันเยอะจริงๆนะ นะครับเยอะจริงๆนะช่วงสองราคาเนี้ยนะครับเยอะจริงๆนะครับ มาพร้อม volume เลย นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทต้องคอยดูกันเกมต่อเกมนะครับ ดูเกมต่อเกมเลยนะฮะวันนี้ก็วันศุกร์นะครับ จริงๆผมก็เฮ้ย <laughs> มันเลยเวลางงไปหมดแล้ววันนี้วันอะไรวะ <laughs> นะครับวันนี้วันอะไรอ๋อวันนี้วันศุกร์วันนี้คือ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับมันเป็นวันศุกร์ของวันใหม่นะครับเออซึ่งผมควรที่จะทำคลิปเนี้ย ตั้งแต่คืนวันพฤหัสนะครับ3-4 ทุ่มนะครับ อันนี้มันก็เลยเวลามาอีกแล้วนั่ง นะครับ นั่งทำงานเลยมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เลยกงกงและชักงง <laughs> ชักงง โอเคก่อนนะปุ๊บTFEX อย่างที่บอกนะครับมาดูเซตบ้าง นะ คุยเพลินเดี๋ยวไม่จบปุ๊บนะครับ เราก็มาดูว่าเห็นภาพอะไรปูก็ชัดดีนะ นะครับ ภาพปูก็ชัดดีนะเห็นไหม นะครับชึบไม่มี low นะครับ ไม่มี low นะฮะแต่ปูได้ high ด้วยนะ ชึบชึบชึบนะครับ ก็ลุ้นกันพรุ่งนี้เบรกไหม นะครับ เบรกดีเลยนะครับ วันนี้หุ้นหลายตัวนะครับ ก็เขียว นะครับ ถ้าเบรกได้แจ๋วเลยนะครับ แจ๋วเลย ฟุบ นะครับ เพราะฉะนั้น ยังมองว่ามันน่าจะเบรกได้นะ พรุ่งนี้นะครับ ดาวโจนส์โอ้200 <laughs> เออ น่ากลัวไงไอ้200เนี่ย เพราะฉะนั้นทิศทางมันยังขึ้นครับพี่ๆ นะครับทิศทางเซ็ตก็คือยังขึ้นรอดูที่ว่ามันจะเบรกได้ไหม นะครับโอเค มาดูทองคำกันบ้าง ทุบเร็วเด้งเร็วเลย โอ้โหโหดนะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ Channel 1 Channel 2 Channel 3 นะครับ ไป Channel 4 นะฮะ ตอนนี้ Target อยู่ที่ 3,400 นะครับทองคำนะครับ เพราะนั้นก็คงยังเป็นย่อลองอยู่ นะครับ ย่อลองอยู่นะครับ ก็ถ้าเอาไว้สังเกตนะครับ พี่ลองดูแท่งนี้ว่ามันอยู่ตรงกลางเท่าไหร่นะฮะตีไว้ถ้าหลุดตรงกลางมาได้นะครับ ก็ double S นะครับแต่ผมก็มองว่า หาแนวรับนะครับ แนวรับ อือฮึ ไม่ได้ไม่เคลียร์ถ้าเล่นระหว่างทางเกินไป มันน่าจะเล่นยากนะ นะครับจะเว้นแต่ถ้ามีจันในบ่อโยนจันในบ่อเข้าไปเลยปุ๊บนะฮะแล้วนั่งรอเลยนะครับ เพราะหนึ่งมันก็สูงถ้ามีสูงกว่าเราก็ได้ดีนะฮะก็ได้ไปเรื่อยนะครับ แล้วค่อยไปขายตาม channel หรือไปขายในวันที่แบบมัน peak มากๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ไปขายตอนห้าทุ่มครึ่งอะไรครับ เพื่อให้จันในบ่อมันสลับนะครับ มีโอกาสสลับหน้านะครับ ถ้าใครถือจะได้บ่อมาล่างๆเนี่ย โอ้โหหรูมากเลยนะครับ200กว่าจุด <laughs> นะครับ200กว่าจุดนะครับ เราก็มาโดนสกัดนะครับ สกัดดาวรุ่งนะครับวันหยุด <laughs> เสียดายจริงๆนะฮะแต่ระบบใหญ่ผมมัน target แล้วนะครับมัน target เลยต้องปิดไป นะครับ ก็เสียดาย <laughs> เสียดายจริงเออ นะครับไม่รู้จะพูดยังไง เสียดายจริง โอเค ปึ๊บ อะมาดูเดลต้าดีกว่า ชู อืมนะครับเดลต้าก็ผมว่าเขาก็พยายามนะ ก็พยายามนะนะครับ ตอนนี้ก็สงครามการค้ามานะครับมันต้องมีของแพงแน่นอนนะครับ มันต้องมีของแพงนะครับ แล้วก็พวก สินค้านะครับ เอาไว้ทำชิปนะครับ ก็ อาจจะแพงขึ้นนะครับ อาจจะดีดตัวขึ้นนะ นะครับ อันนี้ผมก็เดาล้วนๆเลย นะครับเพราะรอบที่แล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ทำมานะครับเดลต้าซัดไป1,200โอ้โห กระจายเลยนะครับ เออเล่นแบบโหดมากเลยนะครับเออ เออเพราะฉะนั้นก็ยังมองนะครับยังมองขึ้นนะครับเนี่ยอาจจะเป็นชุดที่มองขึ้นด้วยซ้ำแต่มันยังไม่เบรกครับพี่พี่ ยังไม่เบรก นะฮะ อ่าแต่ว่ารูปโปรไฟล์มันบอกเนี่ยเจ็ดแปด เจ็ดแปดห้าขึ้นมาถึงเก้าสองเนี่ยนะครับฝั่งซื้อมันชนะอยู่ นะครับอ่าเดลต้าเราก็มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้นะครับจะยืนได้ไหม นะครับอ่าจะยืนได้ไหมจริงอยากได้อีกหน่อยนะ <laughs> ลงมาอีกนิดได้ไหม เราค่อยเด้งเอออยากได้อีกสักนิดนึง <laughs> จะเข้าไปแจมกับเขาด้วยนะครับอ่า ปึ๊บชึบ อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ถ้ามองแบบนี้นะครับมันก็ยังยังไม่มีโอกาสมองอย่างนี้นะมันยังไม่มีโอกาสแต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะครับ ช่วยกันดันจริงนะครับซึ่งวันนี้มันหลายตัวมันก็เขียวนะ นะครับหลายตัวมันก็เขียวถ้ามันดันจริงก็คงผมว่าก็คงสนุกมากๆนะครับ โอเคครับพี่ๆประมาณนี้ครับสวัสดีครับ